สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สามสิบเจ็ด สามัญปี ห้าหก นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้นะครับให้สมการ reduction มานะครับ เวลาผมเจอสมการ อี ศูนย์ เนี่ย ผมจะเช็คก่อนตลอดนะครับว่าเป็น reduction หรือว่าเป็น oxidation เพราะฉะนั้นนี้ให้สมการ reduction มาแล้ว แล้วก็บอกค่า อี ศูนย์ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โจทย์บอกว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้โดยใช้ข้อมูลที่กำหนด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม <laughs> ดูว่าอะไรมันถูกแค่นั้นเองนะครับ อันแรกเลย โลหะเงินละลายในกรดไนตริกได้นะครับ ตัวโลหะเงินเนี่ยก็คือตัวแท่งโลหะที่ทำจาก silver นะครับทำจากเงินเลย เอ จี เงินนะครับ แล้วก็ละลายในกรดไนตริกเนี่ยต้องมีความรู้นิดหนึ่งนะครับ เราก่อนจะทำไฟฟ้าเคมีเนี่ยคุณก็ควรจะเรียนกรดเบสมาแล้วนะครับ กรดไนตริกเนี่ยก็คือ เอช เอ็น โอ สาม นะครับ กรดไนตริกนะฮะ บางคนบอกเฮ้ยพี่ ถ้าผมจำสูตรไม่ได้ทำยังไง จำ <laughs> จำสูตรไม่ได้ก็ต้องจำ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงนะนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยกรดไนตริกเนี่ยนะครับ เวลามันเจอกับ silver เนี่ยมันจะแตกตัวให้ H บวกกับตัว เอ็น โอ สาม ลบ นะครับเขาบอกว่าโลหะเงินเนี่ยละลายในกรดไนตริกได้ จริงหรือเปล่า คุณก็มาลองดูนะครับ อี ศูนย์ ของเงินเนี่ยมัน ศูนย์จุดแปดศูนย์ โวลต์นะครับ แล้วก็ อี ศูนย์ ของกรดไนตริกเนี่ยกรดไนตริกเนี่ยมีทั้ง H บวกทั้ง เอ็น โอ สาม ลบ สังเกตดีๆนะครับ มีทั้ง H บวก มีทั้ง เอ็น โอ สาม ลบ เพราะนั้นสมการที่ผมต้องการก็ต้องมีทั้ง H บวกทั้ง เอ็น โอ สาม ลบ นี่ไง H บวกกับ เอ็น โอ สาม ลบ เห็นไหมครับ คือคือไฟฟ้าเคมีง่ายมาก แค่ดูให้เป็นแค่นั้นเองนะครับ H บวกกับ เอ็น โอ สาม ลบ ก็คือสมการนี้ เห็นไหมครับ อี ศูนย์ ก็ ศูนย์จุดเก้าหก โวลต์นะครับ ศูนย์จุดเก้าหก โวลต์ เพราะฉะนั้นนะครับ H บวกกับ เอ็น โอ สาม ลบเนี่ยมันต้องการอิเล็กตรอนนะครับ เวลามันไปแย่งอิเล็กตรอนมาจากเงินเนี่ยด้วยความที่ตัวกรดไนตริกเนี่ยมี อี ศูนย์ ที่สูงกว่าเงินนะครับ อี ศูนย์ ที่มากกว่า ก็ยังจำกันได้นะที่สอนใคร อี ศูนย์ มากกว่าคนนั้นก็แข็งแรงกว่า คนนั้นก็แย่งอิเล็กตรอนเขาได้ดีกว่านะครับ ก็ อี ศูนย์ เนี่ยมันคือความสามารถในการแย่งอิเล็กตรอนชาวบ้านเขาในรูปสารละลาย เพราะฉะนั้นไอ้เงินเนี่ยมันมัน อี ศูนย์ มันน้อยอ่ะกรดไนตริกเนี่ย อี ศูนย์ มันมากกว่า มันก็แย่งอิเล็กตรอนเงินสำเร็จ เพราะฉะนั้นเมื่อเงินจุ่มในกรดไนตริกก็จะเกิดการผุกร่อนนะครับละลายได้ในกรดไนตริกประโยคนี้จริง เข้าใจนะครับ เราเช็ค อี ศูนย์ เอามันเราจะไม่ท่องจำอะไรทั้งนั้นนะครับ เราจะไม่ท่องจำอะไรทั้งนั้น ถ้ามันไม่ใช่คำศัพท์เฉพาะจริงๆนะฮะ เคมีมันมันแค่ทำความเข้าใจเล็กๆน้อยๆก็จบนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ชัดเจน อี ศูนย์ เนี่ย กรดไนตริกมันมากกว่า มันแย่งอิเล็กตรอนสำเร็จก็เกิดปฏิกิริยาได้หนึ่งเนี่ยถูกอยู่แล้วนะครับ ข้อที่สองโลหะอลูมิเนียมเป็นตัว reduce อ่อนที่สุดนะครับ โอเคมาลองดูครับ โลหะอลูมิเนียมเป็นตัว reduce ที่อ่อนที่สุด ตัว reduce เนี่ยอยู่ในปฏิกิริยา oxidation อี ศูนย์ น้อยๆนะครับ เพราะนั้นตัว reduce ที่ดี ก็คือ อี ศูนย์ ต้องน้อย แต่เนี่ยมันพูดถึงตัว reduce ที่อ่อนนะเห็นนะเห็นนะเห็นนะกวนนะเนี่ยกวนนะเนี่ย เอาใหม่ ตัว reduce มันอยู่ในปฏิกิริยา oxidation ถูกไหมครับ ตัว reduce มันอยู่ในปฏิกิริยา oxidation อี ศูนย์ มันต้องน้อยๆ ตัว reduce ที่ดี อี ศูนย์ ต้องน้อย แต่นี่มันพูดตัว reduce ที่อ่อน ตัว reduce ที่อ่อนก็แสดงว่า อี ศูนย์ มันจะต้องมากนะครับ แล้วไปดูซิอลูมิเนียมเนี่ย อี ศูนย์ มันมากที่สุดจริงไหม เอิม ไม่จริงอะครับ <laughs> ไม่จริงอะครับ มัน อี ศูนย์ มันน้อยที่สุดเลย มันห่วยสุดเลยนะ เพราะฉะนั้นไอเนี่ยมันไม่ใช่ตัว reduce ที่อ่อนเลยเนี่ย มันเป็นตัว reduce ที่ดีมากเลยที่จริงอะนะครับ แต่ว่า <laughs> เขาไปพูดว่าตัว reduce ที่อ่อนก็ผิดไง โอ้ตายแล้วตาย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 หนึ่งเนี่ยผิดนะ เอ้ยหนึ่งเนี่ยถูกนะหนึ่งถูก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 นะนะครับ เราก็ตัดข้อนี้ออกก่อนนะ แต่ว่าสองเนี่ยผิดนะครับสองเนี่ยผิดตัดขอไข่ทิ้งนะ สองเนี่ยผิดตัดจอจานทิ้ง ตอนนี้ก็เหลือแต่หนึ่งกับสามแล้วแหละนะครับเราก็ดูข้อสามก็จบนะครับ ข้อสามเนี่ย copper ทูนะครับ สามารถ copper ทู ion เนี่ยสามารถ oxidize นะครับ เอ็น โอ ไนโตรเจนมอนอกไซด์ได้ แต่ไม่สามารถ oxidize แมงกานีสสองบวกได้ โอเค เอางี้กัน oxidize ความสามารถในการเป็นตัว oxidize อันนี้เออ สามารถ oxidize ก็เป็น แสดงว่ามันเป็นตัว oxidize ก็เป็นปฏิกิริยา reduction เขากำลังบอกว่าไอตัว ซี ยู สองบวกเนี่ยนะความสามารถในการ oxidize ก็คือเป็นปฏิกิริยา reduction นะครับ oxidize เนี่ยคือปฏิกิริยา reduction นะคำศัพท์บางตัวก็ต้องท่องนะนะครับ reduction นะครับท่องแต่คำศัพท์เนี่ยเคมีเนี่ยอย่างอื่นไม่ท่องมันก็เหมือนกันเลยกับชีวะนะครับจำแต่คำศัพท์เล็กๆน้อยๆนะครับ ซี ยู สองบวกเนี่ย มีความสามารถในการ oxidize เอ็น โอ เนี่ยได้ไนโตรเจนมอนอกไซด์ได้ oxidize ก็คือปฏิกิริยา reduction แสดงว่า ซี ยู สองบวกเนี่ยจะต้องมี อี ศูนย์ ที่มากกว่า เอ็น โอ อ่ะไปดูดิจริงหรือเปล่า ซี ยู สองบวกใน เอ็น โอ เนาะอันนี้ มี อี ศูนย์ มากกว่า เอ็น โอ อุ้ยไม่จริงสิมันน้อยกว่าเห็นเห็นเนี่ย ซี ยู สองบวก อี ศูนย์ แค่ ศูนย์จุดสามสี่ เอง เอ็น โอ เนี่ย อี ศูนย์ ศูนย์จุดเก้าหก นนนะอันนี้ oxidize เอ็น โอ ไม่ได้นะ อี ศูนย์ มันน้อยกว่ามันจะไป oxidize เขาได้ยังไงนะครับ อี ศูนย์ มันน้อยกว่าเนี่ยสามเนี่ยผิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งถูกสองผิดสามผิดนะก็มั่นใจนะครับข้อที่สามสิบเจ็ดยังไงยังไงก็ต้องตอบข้อกอไก่แน่นอนนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ